สองสามสัปดาห์ที่มันผ่านมา น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ใครหลายคนต่างประทับใจ แล้วก็ enjoy ไปกับการล่ามอนใน Monster Hunter ภาคใหม่ จะมีก็แต่ผมนี่แหละที่นั่งเซ็งเอาเซ็งเอา ไม่ใช่ว่าเกมมันแย่ ไม่ใช่เพราะคอมเล่นไม่ได้ แต่เป็นเพราะว่าเกมที่ผมจะหยิบมาพูดให้คุณผู้ชมฟัง มันเป็นเกมที่ต้องเล่นกับเพื่อน และเพื่อนของผมแม่งก็มีเวลาว่างที่ไม่ตรงกันสักคน ติดงานบ้าง ติดสอบบ้าง ติดเล่นเกมอื่นบ้าง และยิ่งช่วงที่ Monster Hunter มา โอ้โห อันนี้คือแทบจะไปสิงกับเกมนั้นยาวๆ มันก็เลยส่งผลให้ผมนั่งเซ็งจนถึงทุกวันนี้ แต่ก็ช่างเหอะ เอาเป็นว่าในในเพื่อนของผมแม่งก็ไม่มีกระจิกกระใจจะเล่นต่อละ งั้นขออยู่เอาบทเลยแล้วกันกับ For The King ในส่วนของเนื้อเรื่องผมขอเหมารวมกับ gameplay ไม่ต่างกับคลิปโดกระปอง เพราะด้วยความที่เกมเนี้ยเนื้อหาไม่ได้มีอะไรมาก โดยมันจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด ห้า แคมเปญหลักๆ แต่ละแคมเปญก็จะมีเนื้อเรื่องที่แตกต่างกันออกไป อาจจะให้เราไปจัดการอะไรบางอย่างบ้าง ค้นหาบางอย่างบ้าง หรือไม่ก็ต้องไปทำอะไรสักอย่าง ซึ่งมันไม่ได้สำคัญขนาดนั้น แม้ว่าบางแคมเปญมันจะมีจุดที่แอบเข้มข้นอยู่บ้าง แต่ความน่าติดตามของมันก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างน้อย เพราะงั้นขออนุญาตจบในส่วนของเนื้อเรื่องแค่นี้ มาเข้าสู่ gameplay กันดีกว่า โดย gameplay หลักๆของ For The King ก็จะเป็นแนว roguelike RPG Turn Based ที่จะให้เรากับเพื่อนๆ ได้ออกสำรวจไปในแผนที่ขนาดใหญ่ แบบผลัดกันเดินทีละคน โดยที่ในหนึ่ง turn เนี่ยตัวเราก็จะสามารถเดินได้แล้วแต่เกมกำหนด อาจจะ ห้า ช่อง หก ช่อง ไม่ก็ สิบ ช่อง ซึ่งก็ตามสไตล์ของเกม RPG ในแผนที่ก็จะมีทั้งร้านค้าที่เราสามารถเข้าไปซื้อของได้ รับ quest ต่างๆ มากมายเพื่อหาตังค์ตะลุย dungeon หา item เพิ่มเติม หรือว่าฆ่าศัตรูเพื่อฟาร์มเวล ก็ได้ คืออะไรก็ตามที่เกม RPG ควรมี เกมนี้มันก็มีหมด แต่ต่างกันตรงที่ว่ามันมีการใส่ความเป็นบอร์ดเกมเข้ามาผสม อย่างการเดินที่มีจำกัด เมื่อเดินเสร็จก็จบ turn หรือไม่ก็พวกอีเวนต์ต่างๆ ที่เราจะได้เจอในระหว่างการสำรวจแผนที่ ซึ่งอีเวนต์แต่ละอย่างก็ใช้ค่า status ที่ไม่เหมือนกัน เช่น เจอหลุมสมบัติต้องใช้ค่าความแข็งแกร่งต้องขุดมันออกมา หรือเจอถ้ำปริศนาต้องใช้สมองในการหาวิธีผ่าน อะไรประมาณนั้น โดยที่ค่า status ของตัวละครเนี่ย มันก็จะขึ้นอยู่กับคลาสที่คุณเลือกก่อนเริ่มเกม กับพวกอุปกรณ์สวมใส่ต่างๆ แต่เข้าจริงตรงจุดเนี้ยคุณไม่ต้องสนใจมันมากก็ได้ เพราะว่าสิ่งที่มันสำคัญยิ่งกว่าค่า status นั่นก็คือดวง ไม่ได้หมายถึงค่า luck ในเกมนะ แต่หมายถึงดวงในชีวิตจริงนี่แหละ เพราะบางอีเวนต์ถึงคุณจะมี status สูงตามที่เกมบอก โอกาสพลาดมันก็อย่างเยอะ แบบโอ้โห เปอร์เซ็นต์ความสำเร็จ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์มึงยังพลาดได้อะและถ้าเราพลาดเกมมันก็พร้อมที่จะมอบบทลงโทษให้กับผู้เล่นแบบไม่ลังเล เช่นเราอาจจะเสียเงินหมดทั้งตัว เสีย item บางอย่าง โดนพิษ เสียเลือด หรือแย่ที่สุดก็อาจจะตายทั้งที่ยังเริ่มเล่นไม่ถึงสามนาที ซึ่งพอฟังอย่างเงี้ยบางคนอาจจะรู้สึกว่าเกมมันโหดร้ายไปหรือเปล่า แต่ก็เพราะไอ้จุดนี้นั่นแหละทำให้การออกผจญภัยมันมีสีสันตลอดเวลา ยิ่งสำรวจก็ยิ่งเจอเรื่องที่ไม่คาดคิด และถ้ามีเพื่อนความฮาก็จะยิ่งบังเกิด แถมอีเวนต์ต่างๆ แม้ว่าโทษมันจะสูง แต่ถ้าเราผ่านมันไปได้ ของตอบแทนมันก็ถือว่าคุ้มค่า หรือให้พูดได้ง่าย คือเกมแม่งเน้นดวงนั่นแหละ status มันก็เป็นแค่ตัวเลข ถ้าดวงดีก็คือดี ถ้าดวงซวยก็เละ ซึ่งใช่ อันนี้รวมถึงการต่อสู้ภายในเกมด้วยนะ เรียกว่าเป็น Darkest Dungeon ฉบับใจดีกับผู้เล่นขึ้นมานิดนึงก็คงจะไม่ผิด คือระบบของมันน่ะค่อนข้างจะ basic skill ก็ไม่ได้ซับซ้อน ตีเดี่ยว ตีหมู่ เจาะเกราะ ปล่อยเวท ให้ buff อะไรประมาณนั้นโดย skill พวกนี้มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ขึ้นอยู่กับอาวุธที่คุณใช้ ถ้าคุณใช้ดาบอันนี้ skill ก็อาจจะมีตีปกติ ตีเจาะเกราะ ถ้าเปลี่ยนไปใช้ดาบอีกอันหนึ่งก็อาจจะเหลือแค่ตีปกติ และแต่ละอาวุธมันก็ใช้ค่า status ที่ต่างกัน อย่างพวกขวาน กระบอง ก็อาจใช้ค่า strength แต่ขณะที่พวกหนังสือไม้เท้า ก็อาจใช้ค่าความรู้ แต่ไม่ว่าคุณจะใช้อาวุธแบบไหน หรือว่าตรงสายที่เราเล่นเพียงใด ดวงในเกมนี่แหละ คือจุดที่ทำให้เกมมันยาก อย่างหลักๆที่เราเห็นได้ชัดก็คือทุกๆการโจมตี มันจะมีอัตราความสำเร็จที่ไม่เท่ากัน บางท่าอาจจะต้องใช้ความสำเร็จถึง สี่ บางท่าใช้ สาม บางท่าใช้ หก โดยถ้าเกิด status ของเรามันตรงกับอาวุธที่ใช้ เปอร์เซ็นต์ที่จะตีสำเร็จแบบ perfect มันก็จะสูงขึ้น แต่ว่าถ้าเกิดการโจมตีของเรามันไม่สำเร็จครบทุกช่อง damage ที่ฝ่ายควรได้รับก็จะเบาลง แต่ก็จะขึ้นอยู่กับว่าคุณสำเร็จทั้งหมดกี่ช่อง ถ้าความสำเร็จมี ห้า แล้วคุณสำเร็จแค่ครั้งเดียว damage ก็อาจจะอยู่แค่หลักหน่วย เรียกว่ามดกัดยังแรงซะกว่า และยิ่งถ้าเกิดคุณใช้อาวุธประเภทที่ทำจากไม้ทำจากแก้ว มันก็จะมีโอกาสที่อาวุธชิ้นนั้นจะพังเมื่อเราตีพลาด แถมที่แย่กว่าคือพวก skill ที่มีเอฟเฟกต์พิเศษ เช่นตีกระจาย ตีดูดเลือด หรือว่าให้ buff คนในตี้ ถ้าเกิดเราไม่สามารถทำให้มัน perfect เป๊ะครบทุกช่องได้ สถานะต่างๆ มันก็จะไม่ติด ทำให้เราเสีย turn ไปเลยฟรีๆ จนการต่อสู้แม่งลำบากกว่าเดิม แต่ยังถือว่าดีนะ ที่เกมเขาได้ใส่ระบบอย่างโฟกัสเข้ามา พูดได้ง่ายมันคือแต้มที่เอาไว้ใช้แทนความสำเร็จ อย่างการโจมตีที่จะต้องใช้ความสำเร็จถึง ห้า ช่อง ถ้าเรากลัวว่ามันจะพลาดไม่ perfect ครบ ห้า ช่อง เราก็สามารถเอาโฟกัสที่มีนี่แหละ ยัดเข้าใส่ได้เลย ซึ่งใช่ อันนี้ก็รวมถึงพวกอีเวนต์หลาย ๆ อย่าง ที่เราจะได้เจอในระหว่างการออกสำรวจด้วย ถ้าไม่มั่นใจคิดว่ามีโอกาส fail เราก็สามารถยัดโฟกัสเพื่อเพิ่มอัตราความสำเร็จได้ แต่ปัญหาก็คือโฟกัสในช่วงต้นมันจะมีค่อนข้างน้อย แถมวิธีการรีก็มีแค่ใช้ item บางชนิด หรือไม่ก็ไปนอนในโรงแรมทำให้ถ้าเกิดว่าเราใช้พร่ำเพรื่อเกิน ในจังหวะสำคัญ เราก็อาจจะแพ้ได้ เพราะศัตรูภายในเกมมันก็อยู่ในระดับที่ไม่ธรรมดา และใช่เรื่องต่อไปที่ผมจะพูดลามมาต่อเลย ก็คือศัตรูของเกมนี้ที่แม่งโหดเอาเรื่อง แค่ช่วงต้นเกมอ่ะเราก็จะได้รู้ซึ้งในพระธรรมเลย คือถ้าหนึ่งหนึ่งอ่ะยังพอได้ สู้แบบ สาม วี สาม ก็ยังพอได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องสู้ โดยที่เพื่อนๆไม่ได้เข้ามาช่วย หรือก็คือโดนลุม โอกาสชนะก็อาจจะเหลือแค่ ห้าสิบ ห้าสิบ หรือต่ำกว่านั้น ถ้าเกิดว่าคุณดวงซวย โดนอีกฝ่ายตีติดคีไม่หยุด และคือยิ่งเราเล่นไปเรื่อยๆ มีอาวุธดีขึ้น มียาเยอะขึ้น ของสวมใส่ตึงขึ้น เกมมันก็เหมือนจะง่ายขึ้น แต่ในความเป็นจริงคือมันอยู่ที่ดวงผู้เล่นเนี่ยแหละ เพราะถ้าเราดวงดี ใช่เกมมันจะง่ายขึ้น ไม่ก็ท้าทายกำลังโอเค แต่ถ้าดวงซวย ถึงจะฟาร์มมาเยอะ คุณก็จะไม่รู้สึกว่าเกมแม่งง่ายสักวินาที เพราะแค่ศัตรูตามทางก็ตบเรา one shot ได้แบบงงๆ ยิ่งบอสนี่คือคาดเดาอะไรไม่ได้ ตอนแรกเหมือนจะมาดี สักพักแม่งตีติดขี้ตายหายกตี้เฉย และคือความตายภายในเกมเนี้ยมันก็แอบเจ็บปวดนิดนึง เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราตาย เราจะต้องเสียแต้มหัวใจในการชุบ โดยแต้มเนี้ยก็จะมีจำนวนที่ไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับความยากที่คุณเล่น อย่างถ้าเล่นโหมดง่าย ก็อาจจะมี หก แต้ม เล่นโหมดปานกลางมีอยู่ สาม หรือถ้ายากสุดก็ไม่มีแต้มเลย ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่เราแต้มหมด ก็จะไม่สามารถชุบเพื่อนได้ตลอดทั้งเกม ยกเว้นว่าจะไปหาจุดเฉพาะที่สามารถเติมแต้มหัวใจได้ ไม่ก็ไปทำ quest ที่เกมกำหนด แต่ว่าซ้ำร้ายยังไม่พอ เกมมันยังมีระบบ Chaos ที่จะค่อยเพิ่มขึ้นเมื่อเราเล่นไปเรื่อยๆ วงเล็บไปหน่อย อันนี้จริงๆขึ้นอยู่กับแคมเปญด้วยนะ ถ้าเล่นแคมเปญหลักอย่าง For The King ก็จะมี Chaos ถ้าไปเล่นแคมเปญอื่นก็อาจจะเป็นอย่างอื่นแทน แต่อันนี้ผมพูดแค่เฉพาะแคมเปญหลักก่อน คือมันจะมีระบบ Chaos นี่แหละ ที่เมื่อเวลาผ่านไปมันก็จะยิ่งเพิ่ม และถ้าเกิดมันเพิ่มไปถึงระดับหนึ่งความโหดของศัตรูมันก็จะมากกว่าเดิม ส่งผลให้เกมที่ยากอยู่แล้วก็ยากเข้าไปอีก และวิธีการลด Chaos ก็เหมือนกับการหาแต้มหัวใจเลยครับ ก็คือไปที่จุดเฉพาะหรือว่าทำภารกิจบางอย่าง และปัญหามันก็อยู่ตรงนี้เนี่ยแหละ เพราะหลายๆ ครั้งเกมมันจะให้เราเลือกว่าต้องการจะเพิ่มแต้มหัวใจ หรือว่าลด Chaos กันแน่ นานๆทีเราจะสามารถทำสองอย่างพร้อมกันได้ ถ้ามันตลอดทั้งเกมเราจะต้องวางแผนแล้วก็บริหารเวลาให้ดี ว่าต้องการจะทำอะไรกันแน่ ฟาร์มก่อนดีไหม ทำภารกิจดีไหม หรือว่าไปลุย dungeon เพื่อหา item เพิ่มเติม เพราะถ้าประมาททุกๆอย่างก็อาจจะจบ จบในที่นี้ผมหมายถึงจบจริงๆอะนะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ทั้งตี้เราตาย โดยที่ไม่เหลือแต้มหัวใจแล้ว ก็จะเท่ากับว่า game over ต้องเริ่มเล่นใหม่ตั้งแต่ต้น ซึ่งพอผมพูดไปอย่างเงี้ยก็ไม่ได้หมายความว่านี่จะเป็นเรื่องที่แย่ซะทีเดียว เพราะอย่าลืมนะครับ นี่เป็นเกม roguelite และตามสไตล์ของเกม roguelite เมื่อเราเริ่มเล่นใหม่ พวกฉากต่างๆ อีเวนต์พิเศษ สถานที่สำคัญ หรือว่าศัตรูก็จะมีการเปลี่ยนไป จะมีก็แต่เนื้อเรื่องหลักนั่นแหละที่ยังคงเดิม แต่ก็สามารถแก้ได้ด้วยการไปลองแคมเปญอื่น แถมเกมก็ยังมีแต้มพิเศษอย่าง lore โดยที่แต้มเนี้ยเราก็จะได้มาผ่านการเล่นไปเรื่อยๆ ลุยดัน สู้บอส เคลียร์ quest ซึ่งเมื่อแต้มมันเยอะระดับหนึ่ง แล้วก็สามารถเอามันมาปลดล็อกสิ่งใหม่ๆได้ในหน้าเมนูเกม เช่นคลาสใหม่ สถานที่ใหม่ อีเวนต์ใหม่ อาวุธใหม่ หรือไม่ก็ชุดเกราะใหม่ ถ้าให้ประสบการณ์ในการเล่นรอบต่อๆไปจะหลากหลายกว่าเดิม หรือก็คือ replay value ของเกมแม่งสูงเอาเรื่อง ถ้าต้องการจะเอาแต้ม lore มาปลดทุกอย่างจริงๆ ขั้นต่ำยังไงก็ต้องเล่นเกิน ห้ารอบแน่ๆ แถมอีกอย่างที่ผมชอบก็คือแคมเปญต่างๆภายในเกมเนี้ยมันไม่ได้มีแค่เปลี่ยนภารกิจหลักและทุกอย่างก็จบ แต่มันจะเป็นการเปลี่ยนธีมไปเลย บางแคมเปญเน้นให้เราไปตะลุย dungeon เดินสำรวจยาวๆ มีหลายโซนหลายบรรยากาศ ทั้งหนองน้ำ บ่อพิษ หิมะ หรือบางแคมเปญอาจจะเน้นให้เราล่องเรือผจญภัยในท้องทะเล อะไรประมาณนั้นน่ะ ช่วยส่งเสริมให้เกมมันดูมีความหลากหลายเข้าไปอีก คือสำหรับใครที่ชอบเกมคอนเทนต์แน่นๆผมว่าเกมเนี้ยคือเล่นได้ยาวๆ ยิ่งถ้าคุณเล่นไปตายไปก็ยาวเข้าไปอีก คือถ้าคุณไม่เบื่อซะก่อน หรือว่าโดนเพื่อนบิดไปซะก่อนแบบผมเนี่ยผมว่าคุณสามารถอยู่กับเกมนี้ได้น่าจะเกือบร้อยชั่วโมง โอเค ชมมาตั้งนาน บางคนอาจจะคิดว่าสรุปเกมไม่ได้มีข้อเสียเลยเหรอ ก็ไม่ใช่ครับ มีเหมือนกัน แค่ว่ามันไม่ได้ร้ายแรงมาก แต่ก็พูดหน่อยแล้วกันนะ เดี๋ยวจะหาว่าอวยเกิน อย่างแรกเลยคือเรื่องของระบบคลาส ที่แม้ว่ามันจะหลากหลาย มี status กับ skill เฉพาะตัว แต่ปัญหาคือมันไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้น อย่างบางคลาสดูยังไงก็เป็นนักเวท แต่ถ้าเราอินดี้อยากเปลี่ยนไปใช้อาวุธกายภาพ มันก็ได้ หรือเป็นสายแท้งอยากเปลี่ยนไปเล่นสาย damage หนักๆก็ได้เหมือนกัน หรือแม้แต่กระทั่ง skill เฉพาะตัวอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้เฉพาะขนาดนั้น เพราะทุก skill มันจะมีแบบอุปกรณ์สวมใส่ด้วย เช่นคลาสนี้มี skill heal หมู่ แต่ในเกมมันก็มีพวกอุปกรณ์สวมใส่ที่พอใส่ปุ๊บก็ใช้ skill heal หมู่ได้ ทำให้แต่ละคลาสเราอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันแตกต่างกัน หรือถ้าจะมองว่ามันเป็นระบบคลาสที่มีความยืดหยุ่น มันก็ได้ เพราะเราสามารถเปลี่ยนสายการเล่นได้ตลอดทั้งเกม ถ้าคุณเบื่อสายเดิม และจริงๆ คือมันก็ควรเปลี่ยนได้แหละ เพราะการเล่นบางรอบคุณอาจจะไม่เจออาวุธที่ตรงกับสายคุณเลย การเปลี่ยนก็อาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด สอง คือถึงแม้ว่าเกมนี้มันจะออกแบบมาให้เราสามารถเล่นซ้ำได้ แต่ปัญหาคือผมรู้สึกว่าหลายๆอย่างมันแอบกักไปหน่อย อย่างบางคลาสที่ไม่ได้ดีหาอะไรเลย แต่จำเป็นต้องไปหาแต้ม lore มาปลด หรือบางอีเวนท์ที่เราปลดมาก็แบบ เอ๊ะ กูปลดมาทำไมวะ อะไรแบบนี้ควรมีในเกมตั้งแต่แรกดิ เนี่ย คือเกมมันค่อนข้างจะกักอะบางอย่างที่มันยัดไปในเกมได้เลย แต่ก็เลือกที่จะเก็บเอาไว้ให้เราหาแต้มมาปลดซะงั้น แถมสิ่งที่เราปลดได้บางอย่างมันก็โคตรไร้ค่าเลย สาม คืออีเวนต์มันไม่ได้หลากหลายขนาดนั้น เพราะถึงแม้ตลอดการผจญภัยเราจะได้เจอกับอีเวนต์ระหว่างทางมากมาย แต่ส่วนใหญ่มันก็เป็นอีเวนต์แบบวัดดวง ที่ถ้าเกิดดวงดีก็รอด ดวงซวยก็ซวย ไม่ได้มีอีเวนต์แบบทางเลือก เอ บี หรือว่าอีเวนต์ที่มันแปลกๆชวนอึ้งเหมือนแบบเกมก่อนหน้าที่ผมเล่นอย่างโดกระปอง ไม่สิ จริงๆ มันก็พอมีจุดที่ดีอยู่บ้าง ก็คือในระหว่างการเล่นน่ะ มันจะมี dungeon มากมายให้เราได้เข้าไปสำรวจเพื่อหาไอเทม ซึ่งในระหว่างการสำรวจเราก็จะต้องสู้กับศัตรูตามทาง แล้วก็เจออีเวนต์แปลกๆ ไม่ว่าจะเป็นศพปริศนาที่เราสามารถค้นได้ ร้านค้าพิเศษ หรือว่ากับดักที่เราก็จะมีวิธีการผ่านหลากหลายรูปแบบ คืออีเวนต์พวกนี้มันดีเลย ดูมีมิติ แต่ก็นั่นแหละปัญหาคือมันอยู่ใน dungeon ไง แถมพอเจอบ่อยๆเข้า แล้วก็เริ่มจับทางได้ จนความดีงามค่อยๆจางหาย สี่ คือเรื่องของ quest เสริมที่ไม่ค่อยจะหลากหลาย ไม่สิ ใช้คำว่า quest เสริม มันอาจจะดูกว้างไปหน่อย เอาเป็นว่ามันคือ quest จ้างวานก็แล้วกัน เพราะทั้งเกมมันจะมีแค่ให้เราไปฆ่ามอน หรือไม่ก็ให้เราไปส่งของอะไรสักอย่างเพื่อรับสิ่งตอบแทน แค่นั้นเลย ทำให้เราอาจจะรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะซ้ำซาก แต่ก็อย่างน้อยก็ได้ฟาร์มเวล และ ห้า คือเกมนี้มันเน้นร่วมมือไม่ได้มีการเหลี่ยมเพื่อน โอ้โห แม่งโคตรเซ็ง หยอกหยอก ถ้าสรุปแล้วก็คือ For The King นั้นถือเป็นเกมหนึ่งที่สนุกมาก เนื้อเรื่องเนี่ยข้ามๆไปได้เลย ไม่ต้องใส่ใจ แต่ gameplay เนี่ย โอ้โห อันนี้ต้องยกนิ้วให้ ได้ทั้งความเพลิน ความว้าว ความดุเดือด แล้วก็ความหัวร้อนแบบเต็มที่แถมผสมผสานกลิ่นอายของความเป็นเกม roguelike กับบอร์ดเกมได้ค่อนข้างโอเค แม้ว่าสุดท้ายแล้วมันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบ เพราะข้อเสียมันก็มีอยู่บ้าง แต่มันก็เป็นเกมที่คุณ enjoy ได้ ไม่ว่าคุณจะชอบแนว RPG Turn Based หรือไม่ก็ตาม ยิ่งถ้าเกิดคุณอยากหาเกมที่มีคอนเทนต์แน่นๆ เล่นได้หลายชั่วโมง ได้ผจญภัยกับเพื่อนๆ มีทั้งความ hardcore ความยาก และต้องใช้ดวงเยอะๆ ยังไงเกมเนี้ยก็เป็นหนึ่งในเกมที่คุณควรลอง แปดเต็มสิบ ครับผม เอาตรงนี่เป็นเกมที่ผมเสียดายมากเลยนะ คือเกมอ่ะมันดี แต่ก็อย่างที่บอกไปในช่วงต้น ผมโดนเพื่อนบิดทำให้ประสบการณ์ที่ผมได้รับจากเกมเนี้ยมันก็เลยยังไม่ค่อยจะเต็มอิ่ม บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงไม่ไปเล่นต่อเองล่ะ เพราะมันไม่ใช่เกมเหลี่ยม เล่นคนเดียว คุมสามตัวละคร หรือว่าคุมตัวละครเดียว มันก็ทำได้ คือใช่ มันได้ แต่คือพอผมได้ลอง ผมกลับรู้สึกว่ามันไม่สนุกเท่ากับการเล่นกับเพื่อนจริงๆ เวลาที่เราได้ร่วมมือกันต่อสู้ด้วยกัน หรือแม้แต่หัวร้อนไปด้วยกัน มันเป็นประสบการณ์ที่จะไม่มีทางหาได้จากการเล่นคนเดียว ผมก็เลยโคตรเซ็งที่เพื่อนแม่งดันบิด เพราะงั้นใครที่อยากเล่นเนี่ย คุณต้องมั่นใจหน่อยนะ ว่าเพื่อนจะไม่บิดคุณแน่ๆ หรือไม่คุณก็เล่นคนเดียวตั้งแต่แรกไปเลย จะได้จบๆ เออช่างเถอะเอาเป็นว่าคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้ว ย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมบ่นไปทั้งหมด หรือว่าอวยไปทั้งหมด เป็นเพียงความรู้สึกส่วนตัว สำหรับคุณที่ได้มีโอกาสเล่นเกมนี้ไปแล้วรู้สึกยังไง ก็สามารถมาเม้นคุยกันได้ ส่วนถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ แล้วก็อย่าลืม Subscribe กันด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
You, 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 夕暮れの涙が出そうな私の中の君を溶かして。